พี่น้องสบายดีมุมเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศ งามๆ บ้าน สาวจ่อยพี่น้องมื้อนี้ก็สิ ผิดปกติอยู่พี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามีเสียงดังเนาะ ก็มีช่างมา ทำห้องให้บ่นั่นพี่น้อง บ่นั่นสะอ่อนเนาะมื้อนี้ก็มากับสปินพี่น้องมาเล่นกับยาย
สบายดีพี่น้อง
นี่พี่น้อง
สปินกับยายมาคุยกัน
นั่งเล่นน้ำยาย อันใดเฮ้ย
ไปตันอยู่บ่ สบายดีจ้า
จอย
เปลี่ยนโฉม
มื้อนี้ยายมานั่งเบิ่งช่างเฮ็ดพี่น้อง
มา
<laughs> ยายเพิ่นมานั่งเบิ่งช่างเฮ็ด ห้อง ให้ลูกสาว
กินข้าวแล้วแล้วก็นั่งเล่นเนาะยาย
นั่น
<laughs> มันเย็นลมเย็นเย็น
เลยอ่ะ
ลมเย็นวอยๆ
มา
เลยเอาเล็กก็ได้
เขาบอกเองเชื่อมา
เล็กนะมาสอนกัน
เคี่ยวหมาก
อ๋อตอนนี้กินหมากอยู่
ไปยังหน่อย
เล็กสอนนะผักงอวับไปเลยเนี่ย
ยายกินหมากพี่น้อง
สมัครแก
มือหนึ่งจักเถื่อเขี้ยวนี่
ว้าว
บ่ว่าบ่ว่านี่คือลายพี่น้องเอ้ย
ไม่ต่อเขาจะมันจะเล่นเป็นอะไร เล่นดินบล็อกนี่กันเลย
เพราะว่าเว้าบ่ได้เดี๋ยวมันลาย
เนาะสิได้อยู่
เห็นลักขับ
คือเขียวแก้เนี่ย
มามามาอย่าง
บ่
พูดกับพก
ไม่
<laughs>
ลักวงกลมมัน
พกไว้
เป็นสาวน้อยเขี้ยวตั้งแต่เป็นสาวน้อยว่าซั่นพี่น้อง
พกไว้
<laughs> ปากดำผู้บ่าวบ่ว่าบ่
หมอ
<laughs>
บ่าวเด้อ
บ่ติบ่ปากดำ
มาสิ
เออเนาะ สมัยตะกี้พี่น้องเอ้ย
สมัค รคำคอคำ บ้านมันหนองแต้เอาผม
ไปก่อน ไปได้ก่อน
ต่อขึ้นขันเนาะ
โอเค
นี่อ่ะ
แต่อยากรู้เนาะ อันเขาเจ้าว่าแป้งก็เอาอัน
ตีปูนตีมันแล้วบ่
เนาะ
ตีมันเนาะ
ขี้เถ้าวะขี้เถ้าเสือกบ่
มันจะโคตรมันบ่
สมัยตะกี้บ่มีนะพี่น้อง
มี
ถ้าปิ่นน่ะได้ยิน
เรื่องเชื่อหมา
เขาเจ้าเว้า
ที่ใส่หินนะ
สมัยรุ่นเล่านี่แหละ
เรื่องใช้ล้างเนาะเนาะ
รุ่นเป็นสาวน้อย
สติ๊กนะฮะ
เทคาน
เขามา
คำหมากเป็นสติ๊กว้าพี่น้อง
เรียกหาเนาะ
เป็นลิปสติกนะคือคำหมาก
งาพูดเลย
แป้งก็เอาอัน
งาพูดเลย
ขี้เถ้าไม่เสือก
นะ
สมอง
ไม่ขันเลยแล้ว
ต้องก็หมู
งาพูด
มาหูบ
ต้องก็
อันมัน
ตัดงา
ตองกล้วยที่มันสิมีแบบขาวๆนะพี่น้องเอามาทา
ว่า
<laughs> ทาง สมัยแต่กี้
เอาที่อ่ะ
บ่ได้มีแป้งมีครีม
มอ ต้องการมือชื่อ
บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย
บอกว่า
แต่ว่าสมัยตะกี้ก็มีอยู่บ่แป้ง
นี่
หากบ่มีเงินซื้อ
ก็พัน ทายอม
ยอมเอาประหยัดเอาพี่น้องเอ้ย
ก็ มุสา
ฮะ
มุสาก็หมด
ไปบุญจังท่าอยู่ซื่อๆบ่ได้ <laughs> เอ้ยเนาะ สมัยตะกี้พี่น้องเอ้ย หาเงินบ่ลำบาก เพิ่นเป็นสาวน้อยเนาะ
ได้ทุกสิ่งผ่าเป็น
ป้านน่ะผู้บ่าวบ่ให้เว้าบ่ติ
ไม้
<laughs>
เดียว
ผู้บ่าวหลายว่าซั่นบ่
เดี๋ยวผมไม่ได้ ก็มา
หน้าเราเกลี้ยงๆนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีฝามีสิว ตุ่มหนึ่ง ยืนหามื้อนั้นออกบ่เบิด
ไอ้เหี้ย ฟันมาเลย
เราเล่าสมัยอันเป็นสาวน้อยให้ฟังพี่น้อง แป้งครีมบ่มีเงินซื้อว่าซั่น
ไปคือว่าไม่เอาไม่เงิน
บ่มีเงินซื้อ
บอกว่า งอกแน่ กลัวหา
ตองกล้วยมันเป็นขาวๆนะพี่น้องก็เอามาฟอกใส่หน้าว่าซั่น
เอา
กูอยู่นั่นบ่
แบบว่าใช้ธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วนๆคันว่าลิปสติกอะ
ก็มาเอา
ข้าวหมาก <laughs> เขี้ยวหมากปากอันท้ายมันแดงๆวะ
เจ้า
ทาเอาวะ
เอา
<laughs>
เกลือ มือบ่ต้องก็
สมัยตะกี้ก็แม่นคือสมัยนี้นะย่านบ่มีผู้บ่าวอยู่เนาะ
เอา บาย โอเค
ก็มีความสุขอยู่เนาะสมัยตะกี้แต่มันยังน้อยก็ได้
เอา
เป็นสมัยไผสมัยมันเนาะพี่น้องเนาะ ในสมัยนั้นก็ถือว่าสุดๆเนาะ
เอา เอาข้าวลูกว่าไอ้
แม่น
เจ๊คน
เจ็ดเนาะ เจ้าเป็นคนที่เท่าไหร่
ไปก่อน ทำมือ
เขาลุงกินน้องใครเป็นอ้ายเป็นน้อง
น้อง
เป็นน้องบ่
เขาบอกว่า
ลุงกีป่งเป็นอ้าย อ้ายลุงกีน้อย
น้องเขา
ก็เป็นคนที่สามเราก็ได้
ถามบ่
ทำนะ
สามสี่ห้า
ป้าต้อมป้าสม
ข้าวจอง
ป้
ทุ่ม
าสี ป้าตี
แล้วก็แม่
คนที่สี่
เป็นลูกคนที่สี่ เป็นลูกคนที่ห้า
ไม่เคยใจน้ำฟัง
ตายผู้หนึ่ง ถ้าแม่นย่างนะผู้ที่แปด
รู้
ครอบครั
ปลาลงลูกหละ
วยายตะกี้เนาะ
พี่น้องหลายเพราะว่าสมัยตะกี้บ่ได้
7คนน้องลาย
คุมบ่ได้หยัง <laughs> บ่มีเนาะ
บ่มีคุมกำเนิด คือสมัยนี้
มีแล้ว
แต่ว่าสมัยตะกี้เนาะเขาจะมีลูกหลายแต่เขาจะเลี้ยงลูกได้เบิดทุกคนนะพี่น้อง สมัยตะกี้ กระเป๋า
นี่แหละพี่น้องเวลาเคี่ยวหมากเราต้องมีกระป๋อง <laughs> ถ้าเป็นเคี่ยวหมาก
มื้ออื่นคือพุ่ม มันกลัวไปบ่มื้ออื่น
แม่ เพื่อนมนุครัวไป
ไปเป็นเช้าคือจักโมง
กะเช้ากับ7-8 โมงกินข้าวกินน้ำแล้ว
เปิดมาไปแต่เช้าไม่ได้คิวใด
บ่สั่นกับ บ่
หึ
คือเห็นเขาหลังไปอยู่
แม่นซุมมัน
ถ้ารถจะหน้าไปแล้วบ่บาวี่ ไปซักยาวัคซีน ยังบ่ได้ไปบ่ เอาเขาจะประกาศเมื่อคืนนี่ซื้อให้แน่ซะ
เขา
เที่ยงดู
ผู้เฒ่าติ
ผู้แบบสูงประมาณ
ประกาศเมื่อคืนนี่ได้ไหม
เขา
40ขึ้นเนาะ
คือได้ยินว่า
มีพวกคนเจ้าหาคนเลย
จะเช่าหาหรือวะ
เออ
แม่ตัวไปแหละ
ไปมื้อนี้
เอ้ยแม่ตัวไปมื้อนี้เนาะ
บ่เรื่องวัคซีนต่อพี่น้อง
แม่วัยรุ่นในมือได้ซะ
รุ่นยังมีอยู่ว่าหาคนเลย
อุ้ยยังบ่ฮอดติเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะทำมือมาไม่นับก่อนแล้ว
แม่นแม่นแสบถามหมอบ้านนอกเนาะ
และ
ว่าผู้อื่นเป็นคิวเฮาอยู่บ่ว่าติ
ผู้เฒ่า จักผู้เฒ่าได้
ซักผู้เฒ่าก่อน บ่
ภาษาหลายโควิด
เอาไปก่อนพี่น้องเพราะว่า เสียงมันก็ดังเนาะเพราะว่ามีสร้างเฮ็ดมาเฮ็ดห้องเนาะพี่น้อง
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโขงสาวปิ่นพี่น้องไปแล้วกับสาวจ่อยพี่น้องไปแล้วสบายดีพี่น้อง
ไปละพี่น้อง ไปแล้วจ้าที่ติดตามช่องสุดจ้าคุณก่อนที่พี่น้องเด้อ ขอบคุณลงหนาจ้า เอ้า
นี่พี่น้อง
คือตอนนี้
ห้องก็ยังไม่ได้
ฮะ
คือตอนนี้
<laughs>